ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ มาพบกับช่องวิศวะสายเทรดนะครับ ช่องที่นำความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมาให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าเนื้อหาที่ผมเอามาเล่าเนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ดังนั้น การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็ไปดูราคากันก่อนนะครับ ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่มั่งครับบิตคอยน์ครับออยู่ที่ประมาณ หกหมื่น นะครับ Ethereum อยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับ อ่า BNB อยู่ที่ ห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็ Cardano อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นั่นเองนะครับ อ่าโอเคครับ เราก็ไปกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ข่าวแรกนะครับก็เป็นข่าวของ Plan B เฉยครับ ก็ Plan B เขาบอกว่าตั้งแต่เดือน ตุลานะครับ เดือนตุลาที่ผ่านมาก็ราคาที่ปิดไปเนาะที่หก หกหมื่นหนึ่งพัน เค โดยประมาณนะครับ เดือนอ่ากันยาปิดที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็เดือนอ่า สิงหาปิดที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะครับ โดยเขาเขาเขาก็บอกไว้ว่าเนี่ยภายในเดือนเดือนนี้ราคาปิดของมันอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน แล้วก็ในเดือนธันวานะครับ จะปิดที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เค นั่นเองครับของดอลลาร์เนาะเราก็มารอรอติดตามกันนะครับ ว่ามันจะไปเป็นไปตามที่แผน B ได้กล่าวไว้หรือเปล่าครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่แผน B ได้กล่าวไป ตอนนี้เราเข้าซื้อบิตคอยน์ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกมากๆเลยนะครับ ข่าวต่อไปนะครับ ไปดูกันข่าวของ อี ที เอช ครับ อี ที เอช เขาได้ออกมาเปิดว่าได้มีการ burn เหรียญหรือว่าเผาเหรียญตั้งแต่ hard fork ช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมากว่า สามพัน ล้าน ดอลลาร์เหรียญสหรัฐเลยนะครับ ก็เราก็เห็นเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าในทุกๆปีนะครับ อี ที เอช จะมีการ burn เหรียญครับ ทุกครั้งที่มีการอัปเดตก็มีการ burn เหรียญเสมอนะครับ ซึ่งการ hard fork ของลอนดอนที่ผ่านมานะครับ ก็มีการ burn เหรียญกว่า สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ข่าวต่อไปนะครับ เป็นข่าวที่ทุกคนน่าจะฮือฮาและค่อนข้างสนใจครับ เป็นการแย่งชิงอันดับ Top Market Cap ระหว่างชิบะนูกับเหรียญ Dogecoin นะครับ มันจะดูเดือดแค่ไหนไปชมกันเลยดีกว่าครับ ข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกแล้วก็เป็นข่าวล่าสุดประจำวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คือเขาบอกเขาได้กล่าวไว้ว่าเนี่ย เจ้าชิบะนะครับ ได้รับการยอมรับเป็นที่การชำระเงิน ที่ฝรั่งเศสในปารีสเรียบร้อยนะครับ ลองดูวิดีโอนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเจ้าของวิดีโอนะครับ Crypto Master เนาะ อ่ะเราลองมาดูกันประมาณ นะครับ เห็นอะไรไหมครับ ที่ร้านที่ฝรั่งเศสเริ่มชำระเงินด้วยชิบะนูเรียบร้อยถือว่าเป็นอะไรที่ร้อนแรงอาจจะแซง Dogecoin ได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เราก็มารอติดตามกันต่อไปเนาะ โดยเขาได้ได้กล่าวไว้ว่าเนี่ย ในขณะนี้มีกลุ่มกลุ่มคนที่ปารีสเนี่ยได้มีการชำระ อาหารด้วย ชิบะนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูข่าวที่สองเป็นข่าวกับชิบะนูเหมือนกันก็เป็นข่าวเก่าแล้วนะครับ ก็เอามาเล่าเล่าใหม่เนาะเนื่องจากผมยังไม่ได้เสนอข่าวนี้ไปก็คือ เอ เอ็ม ซี Theater หรือว่าโรงโรงภาพยนตร์อาจพิจารณาในการเปิดรับ จ่ายด้วยเหรียญชิบะคอยโอ้โห ก็ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเปิด เปิดรับด้วยเหรียญชิบะคอยเมื่อไหร่ผมว่าเหรียญชิบะก็ยังสามารถโตได้อีกไกล เหรียญชิบะตอนนี้อาจไม่ใช่เหรียญมีมแล้วโปรเจกต์เริ่มเข้ามาเริ่มน่าสนใจมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่เหรียญที่แบบทุกคนแบบอุ๊ยเดี๋ยวมันก็ตายไป ผมยังมองว่าตอนนี้ชิบะอาจจะแซง Dogecoin ไปแล้วก็ได้นะครับ ก็มารอติดตามกันในอนาคตนะครับ ระหว่างสองเหรียญนี้นะครับ อีกข่าวหนึ่งของชิบะนะครับ ก็ชิบะนูได้ปรากฏตัวบนอ่าบิลบอร์ดที่ Times Square นะครับ ก็ดังวิดีโอนี้เลย ก็ไปการวางแผนนะครับ ก็ข่าว อ่าข่าว ข่าวที่ห่างกันมาก ก็ไม่ธรรมดาซะทีเดียว เดี๋ยวแฟนๆ Dogecoin จะน้อยใจสักหน่อย ผมก็เอาเอาการวิเคราะห์เหรียญของเหรียญ Dogecoin มาให้ทุกคนดูเหมือนกันครับ ก็นักวิเคราะห์ก็ยังเชื่อว่านะครับว่า Dogecoin และ บี เอ็น บี จะกลับมาพุ่งทำจุดสูงสุดได้ใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับ ไปดูกันดีกว่าเลยเนาะ โดยเขาอธิบายว่าเนี่ย Dogecoin มีแนวโน้มจะพุ่งแตะหนึ่งดอลลาร์ ซึ่งนักวิเคราะห์ได้คาดการณ์ไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแหละว่า Dogecoin อาจจะมีค่าถึงหนึ่งดอลลาร์ได้ หรือมีมูลค่าเพิ่มกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นับจากราคาปัจจุบันเนาะ เนื่องจากเราเราก็จะเห็นเอาจากกราฟเนี่ยเห็นไหม เป็น double bottom เนาะ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะพุ่งครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งผมเอาข่าวมาประกอบกับข่าวนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับ หรือเมื่อ หก ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย อีลอนก็ได้ทวิตนะครับว่าอาจจะตั้งมหาลัยแหละครับ แล้วก็มีการชำระด้วย Dogecoin จ่ายค่าเทอมได้แถมมีหมาที่ก็จะแบบ มีมี Dogecoin เนี่ย ก็จะเป็นส่วนลดของค่าเทอมได้อีกด้วยในอนาคตนั่นเอง ทำให้ราคา Dogecoin นะครับ ผมขออนุญาตเปิดราคาเหรียญ Dogecoin เนาะ D O อ่า โอเค เหรียญ Dogecoin อ่า โอเค ทำให้ตอนนี้เหรียญ Dogecoin ก็มีการปรับตัวเล็กลงลงเล็กน้อยนะครับ ก็มารอดูติดตามครับ ถ้ามันเบรกขึ้นได้นะครับ ตามข่าวเนี่ย มันจะไปที่หนึ่งเหรียญได้หรือเปล่าครับ ตามที่นักวิเคราะห์เขาได้บอกเอาไว้นะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์เขาก็ได้วิเคราะห์อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญ บี เอ็น บี ครับ มันจะสามารถเบรกทำ all time high ใหม่ในระยะถัดไปครับ เนื่องจากตอนนี้ครับ ราคา บี เอ็น บี นะครับ ราคา บี เอ็น บี อ่า อ่า โอเค เนาะ ถ้าเราสังเกตจากแท่งเนี่ย แท่งเขียวเนี่ย มันทำการเบรกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อย่างที่เขาได้วาดวาดกันทำเบรกไปที่เรียบร้อย แล้วก็เขาคาดการณ์ว่าเนี่ยมันจะทำ all time high ใหม่ได้ ซึ่งราคาเป้าหมายที่ผมคิดว่ามันจะไปได้ในระยะสั้นเนาะก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน โดยประมาณนะครับ หนึ่งพัน ครับ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน โดยประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โดยเขาก็อธิบายไว้เนี่ยเป็นแบบ invert head and shoulder นะครับ เห็นไหม head and shoulder แล้วก็เป็นอ่า double bottom ต่อขึ้นไปอีก อ่า ก็มารอติดตามกันว่า Dogecoin จะพุ่งไปทำ all time high ใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวปลายปีนี้เนี่ยไปได้แน่นอนนะครับ ต่อไปข่าวของ Cardano เผื่อแฟน Cardano แบบเอ้ย เหรียญลดลงขึ้นทุกวันทุกวันไม่มีข่าวอะไรเลยหรือไง ก็นี่ครับ เป็นข่าวครับผู้ก่อตั้ง Cardano กล่าวว่าตัวอัปเดต Hydra จะกลายเป็นจุดพลิกเกมที่ทำให้ผู้คนน่ะแห่มาซื้อเครือข่ายของเขามากขึ้น โดยท่านอ่าอ่า Hoskinson หรือว่าเจ้าของบล็อกเชนของ Cardano เนี่ย ซี อี โอ อ่ะ ได้กล่าวว่าสิ่งที่จะเป็นสะพานที่เชื่อม กับผู้ใช้ภายในระบบนิเวศของ Cardano โดย โดยผู้ใช้ของ Ethereum จะได้รับประโยชน์กับความสามารถในการทำธุรกรรมของ Cardano และค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า โดยโทเค็นตัวแรกที่จะถูกย้ายไปยังเครือข่าย Cardano เป็น เมื่อมีการเปิดตัวก็คือ Singularity Net ซึ่งปัจจุบันก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ก็ยังไม่เปิดตัวนะครับ ซึ่งถ้ามันเปิดตัวขึ้นมาอาจจะทำให้ Cardano เนี่ยพุ่งก็เป็นไปได้นะครับ ก็มารอดูติดตามกันนะครับ ต่อไปครับเป็นเหรียญลูกของ Cardano นะครับ ได้มีการอัปเดต สองจุดศูนย์ เนาะในวันพรุ่งนี้นะครับ ราคา COTI ตอนนี้ก็พุ่งไปแล้วนะครับ เหรียญ COTI แล้วผมเปิดดูเหรียญ COTI ให้ครับ นี่ เราก็เห็นครับเมื่อวานครับ COTI ก็พุ่งไป เกือบจะ พุ่งไปเกือบจะน่าจะทำ all time high ใหม่ได้แล้วที่ ศูนย์จุดเจ็ด เหรียญนั่นเองนะครับ โดยในเนื้อข่าวเขาก็บอกประมาณว่าเนี่ย COTI เป็นแพลตฟอร์ม Payment ซึ่งจะมีแบบ roadmap คร่าวๆว่าจะมีแผนอะไรบ้าง เอาจริงๆก่อนจะเป็น จะมีการเปิดตัวเหรียญ Stable Coin เป็นของตัวเอง แล้วก็กำลังจะเปิดตัวอ่า Mainnet อ่ะ สองจุดศูนย์ ปรับแพลตฟอร์มให้ดีขึ้น รองรับการเติบโตที่กำลังจะมาถึง โอ้โห ถือว่าเป็นข่าวดีของ COTI นะครับ ก็เป็นเป็นเรื่องที่แบบไม่ธรรมดาก็เป็นสาเหตุให้ COTI ราคาพุ่งไปทำ all time high ใหม่ในเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น roadmap ของ COTI เนาะ ก็ สอง กันยาเอ้ยขอโทษนะครับ สอง พฤศจิกาครับ หรือวันพรุ่งนี้ก็จะมีการอัปเดตเป็น Mainnet สองจุดศูนย์ นะครับ วันที่ หก ก็จะจะมีการอ่า Last Leader Testing Phase นะครับ สามสิบเอ็ด ตุลา สามสิบเอ็ด อ่า มกราคมนะครับ ก็จะมีการ staking ของ COTI เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ในเดือนพฤษภาก็จะมีการ Iteration เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็มารอติดตามครับ ส่วนตัวคิดว่า COTI เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นเนาะเพิ่งมีการอัปเดตอนาคตมันถ้าโปรเจกต์มันดีอนาคตมันอาจไปได้อีกไกลนะครับสำหรับ COTI ครับ ก็ข่าวสารทั้งหมดของผมก็มีประมาณนี้ครับ มาวิเคราะห์เหรียญ COTI เล่นๆหน่อยละกัน ผมก็ใช้ Fibo เหมือนเดิมครับ ง่ายๆ ไม่ยากก็ตีไปจุด ขอจุดนี้แล้วกัน จุดต่ำสุด เราก็เห็นได้ว่าเนี่ย COTI ก็ไปแตะที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป้าต่อไปที่มันจะไปแตะคือที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เนาะหรือประมาณ หนึ่ง เหรียญ เป้าต่อไปก็ หนึ่งจุดสาม เหรียญโดยประมาณนะครับ ก็สำหรับข่าวสารวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในการติดตามช่องวิศวะสายเทรดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ